ุณด้วยนะครับทุกคนขอเดินรันเวย์เดินตรงได้เลยครับภูจันทร์ไทยเลยนะครับโอ้แฟับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับขอครับขอขอเปิดทางก่อนนะครับขอทํางานก่อนครับขอทํางานก่อนเปิดช่องทางหน่อยครับอย่าเบียดนะครับอย่าเบียดไม่งั้นเดินไม่ได้ครับลุงพลอุตสาซ้อมมานะครับต้องหลบหน่อยนะครับหลบหน่อย เปิดช่องหน่อยนะครับเปิดช่องไม่งั้นเดินไม่ได้เลยนะครับวันนี้ตะวันนาแตกจริงๆครับวันตะวันนาผู้ชมนะครับผู้ชมขอความกรุณานะครับให้ลงพนได้เดินหน่อยนะคือเราก็ให้นิดหน่อยเป็นกำใจแต่มันพูดตรงว่ามันเสร็จเดินนะเนาะเออแต่เขาก็แฮปปี้เข้ามาด้วยใจนะสุดยอนมาดูคีวันนี้ได้เห็นลุกด้วยก็ภูมิใจครับที่ คร er, so oh like yep, ั้งหนึ่งครอบครัวเราได้รับโอกาสดีๆที่ได้มีโอกาสช่วยงานการดุสลนโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวครับซึ่งที่บ้านเราก็มีหมาตัวหนึ่งที่เรารักอยู่ก็แต่งสวยเป็นพิเศษเลยวันนี้ก็แต่งแบบนี้ไหมแต่งแบบนี้ไมไม่เคยไม่เคยก็ก็มีอะไรกันครั้งหนึ่งนะก็ ก็ดีใจอะนะลูกชนก็แต่นสวยไหมคะวันนี้ก็สวยครับแต่ถ้าเจอกันแรกๆคงไม่เอาเพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติโอแต่ก็สวยอยู่ใช่ค่ะเห็นเห็นที่แบบแซวๆกันว่าอยากมีลูกคนที่สามนี่พร้อมยังคะก็คงจะหยุดไปแค่น้องโอมและดัมมอท่างหลังครับพัตแต็มจะมีงานอีกไหมคะเนี่ยปัตแต็คนเดียวเนี่ยก็งานร้องเพลงงานอะไรเงี่ยโอ้ยคงไปถึงขั้นนั้นหรอก ป้าก็ดูลุงไบเรื่อยเลยเนี่ยอย่าเมื่อาาคืนก่อนนอนให้กูยังไงว่าพรุ่งนี้ต้องมาเจอคนเยอะจริงๆวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับค, <c oughs> คิดว่าทุกอย่างเป็นอะไรที่ <c oughs> มีใจมากๆ,ๆที่ทำให้ครัวได้รักมันทำให้การใช้ชีวิตลำบากเพราะเวลาไปไหนคนจําเราได้มากขึ้นก็ก็คงไม่ลำบากครับเพราะว่าทุกวันนี้ไปที่ไหนคนก็เยอะอยู่แล้วถ่ายรูปเยอะไหมคะตอนนี้ <c oughs> กับคุณพอถ่ายรูปเกี่ยวอะรก็ที่บ้านเมื่อวานก็ทั้งวันครับทั้งวันเป็งค่ำนเย็นมีลุมหล่อไหมลุมหล่อที่ถ่ายบ่อยๆก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายรูปธรรมดาที่ที่บ้านครับก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับธรรมชาติธรรมชาติแม่สิตาวันนี้ลุงพนลหล่อไหมคะก็เห็นเขาหล่อทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ป้าแต๋วสวยนี่สวยมาก ใครแต่งเนี่ยแต่หน้าเขาโค้งสุดตายก็ไปกรอกกับพี่นะคะค่ะต้องไปกรอกพวกนี้ไปกันนะไปกรอไม่ไมฉันมีงานตอนนี้เปิดปาร์ตี้ผู้กลับจากโคราชฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยเพิ่งตื่นไปงานปาร์ตี้ได้นะคะต้องเอาป้าแต่งนี่แหละไปเป็นไปเป็นพิตตี่งานปาร์ตี้กับฉันดีกว่าสบัดถอเดี๋ยวไปสบัดผมกันงานนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวค่ะพี่อุบ่าไอ้เรื่องหนัง หนังหนังเรื่องอะไรฮะมีมาฮะก็เป็นตอนนี้ผมตอนมันมีสิบกว่าที่สิบกว่าเจ้าติดต่อมาเดี๋ยวหลังจากวันที่หกพี่ต้องคุยเป็นรายลักอักษรเพราะว่ามันต้องมีข้อสัญญาางๆนานะแล้วต้องดูคิวด้วยตอนนี้คิวฮอตมากก็ต้องคุยกันอีกครับมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากตรงนี้แต่เขาติดต่อมาจริงฮะัสิบกว่างานนะครับตรงนี้เว่าเห็นมีเรื่องค่าภาษีน่ะป้าแตง่ะมันเยอะจังเลยก็ทุกคนครับที่อยู่ ที่อยู่ในประเทศไทยก็ถ้ามีไรายได้ก็ต้องเสียภาษีครับแล้วก็ถ้าเยอะอย่างนี้ป้าแตนดูแลไหวไหมคะก็ยังไม่รู้เลยถ,ถึงวัน <c oughs> นี่จริงๆอ,ะนะอ่ะเนาะเพราะเราไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่นะถึงมีพี่ฟิ่มซีโฟก็ติดต่อมีสเตอร์กันห็นว่าพรุ่งนี้จะไปหาที่บ้านด้วยจะ <c oughs> ต้อนรับยังไงบ้างครับเป็นมิสเตอร์อะไรก็ก็คงจะต้อนรับเหมือนกับทุกคนที่ไปแล้วครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้อนรับพิเศษยังไงเพราะว่าทุกคนมาก็มาดีใจทั้งหมด ทั้งสิ้นก็คงไม่ได้แยกแยะว่าจะเป็นคนดังเลยไม่ดังแบบไปลุมพนปพราะแตนก็รับดีตอนรับครับแล้ววันนี้เราจะสั่งเรื่องเงินเราอย่างไรบ้างครับพิ่เข้ามาหลังการแถลงข่าก็ถ้าเป็นงานก็ส่วนใหญ่ก็จะนาทุนเงินต่างๆไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับย่งเงให้ลูกแล้วค่าใช้จ่ายที่พี่ใช้ในบ้านครับหลังจากนี้จะมีงานที่แบบตุ้มๆอีกไหมครับแบบคนเยอะๆอะไรนะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตครับ งานหนังลหคะงานหนังมาแล้วก็ตอนนี้ที่บางๆไว้ก็มีของจากมือคนฟิล์มนะที่จะเปิดกล้องใปปีนี้หนังใหญ่ก็มีเด็กที่เป็นพระเอกชาไทยก็เล่นด้วยชาไทยก็เล่นก็อาจจะดูเดี๋ยวดูหมดว่ามันมีอยู่แล้วบอกนะฮะเดี๋ยวดูกันเพราะตอนนั้นคิวว่างไหมมีเวลาไหมถ้าตัวจะแพ้กานีไหมเดี๋ยวต้องรีบติดต่อไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าที่เป็นที่ปรึกษาของกองถ่ายนี้ด้วยันี้คนกับเลยก็ประมาณนั้นครับเพราะว่า คนที่ไม่กำลังใจที่บ้านแล้วเขาก็มาได้ใจกันจริงๆแล้วเราก็อยากจะกลับไปดูแลตอนรับการะรับผมก็มีเสียงเดี่ยวว่าคนแบบไหนทู่ไม่ทันด้วยถึงมีความคนนอนไม่หลับก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่าเรามาทําเต็มที่แล้วสำหรับการตอนรับเพราะว่าบางทีบางครั้งเราก็ครับอาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ทันครับทำเต็มที่นะครับเต็มที่ที่สุดครับทำที่ที่มารอกันเต็มขนาดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจนะบางปีอย่างนี้นะครับ มเชื่อว่าทุกท่านอ,อมาด้วยความดีที่าทางลุ่นเปตนได้เพียรทำทุกวันนะครับก็ขอขอบคุณมากครับขอเลขหน่อยคนระับขอเลขหน่อยตอนนี้ก็คงจะยังยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่น <c oughs> เล่เลยนะครับต้องรอดูครับข <c oughs> อบควอ้าว